ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เวลา6 โมงเช้าแต่ผมมาเจอนี่ <laughs> สังเกตที่รายชื่อให้ดีครับ จะฟังสีแดง Xcrozs ครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวเกแน่นอนฟังจากเสียงแล้ว เรามาฟังเสียง Xcrozs วัยเด็กกันดีกว่า มาเราจะลองแซวเขาว่าเขาเป็นตัวจริง
Building a sentry.
Xcrozs ตัวจริงป่ะครับ อู้ ปักเลยวะ <coughs> ตัวจริงป่ะครับ ถ้าเกิดซื่อสัตย์เขาจะตอบว่าเป็นตัวปลอมนะครับผม
คืนนี้ได้พี่
โอ้ตัวจริงเหรอเนี่ยโอ้เป็นเกียรติมากครับ
We have taken the enemy intelligence. Erecting a dispenser.
เดี๋ยว แล้วก็แม่งชื่อตั้งซะ X T H โอเคขโมยเซนที่หน่อย
Moving out.
โอ้ยมาแล้วชิบหายแล้วทุบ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 โอเค โอ้